ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ ตรงกับวันพฤหัสที่ 10 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าดีจั่งใดนะครับ แม่พลอยนะครับ ออกลูกเมื่อประมาณตี 5 กว่าๆ จะ 6 โมงนะครับ ได้ลูกสาวนะครับ ลูกสาวคนสวยนะครับ ของแม่พลอย เฮาสิตั้งชื่อว่าหยังล่ะครับ มื้อนี้ครับ ออกลูกในมื้อวันอาสาฬหบูชา แม่พลอยกำลังหากินนมครับ กินนมยังบ่เป็นนะครับ กำลังคาวหากินนมแม่นะครับ พยายามประคองหาหม่องกินนม เดี๋ยวพ่อเกี่ยวหญ้าให้อยู่ลูก ลูกกินนมเด้อหล่าเด้อ พลอย นะครับ น้อง ก็สิตั้งชื่อเป็นลูกสาวของเจ้าดาวบึงกาฬครับ ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ลูกสาวตัวแรกของดาวบึงกาฬนะครับ โอ้ ลำตัวยาวสูงนะครับ สูง ลำตัวยาว แม่ก็อ่างใหญ่ยาวลึกนะครับ พลอย เดี๋ยวพ่อสิเกี่ยวหญ้าให้อยู่ เดี๋ยว ใจเย็น พลอยนี่ ให้ลูกกินนมก่อนลูก ลูกกินนมแน่ละ ลูกกำลังหากินนมนะครับ สัก นะครับ นี่แม่พลอยนะครับ สวยปะครับ ได้ลูกสาวนะครับ ลูกสาวขายาวๆนะครับ ทีมงานฝนตกนะครับมื้อนี้ฝนตกอีกนะครับ แม่บ้านไปทำบุญตักบาตรฝนตก ก็ได้หญ้านี่แหละครับ อยู่นี่ให้มันครับ มันมาเลนะครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับ น้ำก็กำลังจะขึ้นนะครับ ต้องไปเกี่ยวหญ้ามาให้พลอยนะครับ หญ้าอยู่ใกล้ก็มี อยู่ทั้งสวนก็มีอีกนะครับ อันนี้เป็นหญ้ามันมาเลนะครับ หนาตึ๊บนะครับ มันมาเลหนาตึ๊บ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหญ้านะครับ หนาตึ๊บนะครับ ใครสนใจนะครับ จำหน่ายอยู่นะครับ ยังบ่ได้ให้ลูกกินนมนะครับ แม่พลอย เอ้ย น้องก็บ่ได้นะครับ น้องก็ถ้าน้องออกเกิน สงสัยน้องออกเกินยังสิได้กินนมนะครับ ทีมงานหากินหญ้านะครับ ฝนตกบ่ได้ไปไสนะครับมื้อนี้ ในสวนยางนะครับ ในป่ายางพารานะครับ แม่พลอยยังกินเก่งนะครับ เดี๋ยวจะเกี่ยวหญ้ามาให้กิน สำหรับนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูแลแม่พลอยนะครับ ซึ่งคลอดลูกใหม่นะครับ จะได้จับเพิ่นไว้ให้ลูกกินนมนำ แข็งแรงนะครับ ออกมาแข็งแรงดีนะครับ แป๊บเดียวลุกขึ้นยืนได้นะครับ น้องอะไร น้องอาสาเปล่า น้องอาสาเปล่านี่ เฮ้ย อีหล่าชื่อหยังลูก อีหล่าชื่อหยัง คนสวย ชื่อหยังวะ ยายชื่อหยังนี่ ฮะ ว้าย สวยหลายเด้อนี่ ผู้ใดสวยๆ นี่ สวยนะครับ น่ารักนะครับ อันเลี้ยงควายนะครับ แม่บ่ให้กินนมบ่สู เฮ็ดใดจะได้กินนมเนาะบัดนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาหญ้าให้มันกินนะครับ จะได้มีนมเร็วๆ ให้ลูกกินนะครับ อะไรลูก อะไร อะไร หาพ่อบ่ลูก โอ้ย เก่งหลายเด้อนี่ เก่งหลายนี่ เนื้อหนังมาเลยเด้อนี่ นั่น หวงลูกนะครับ ไล่หมา เอ้ย ผู้ใดเนื้อหนังหลาย อีหล่าบ่ อีหล่าผู้เก่ง หวาย หวาย สวยๆ เด้อนี่ พ่อจับแน่พลอย นะครับ หวงลูกอยู่ครับ ลูกออกใหม่นะครับ โอ้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไปติดตามเบิ่งต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ